โอเคครับสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาคลิปแปลกนิดหนึ่งนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย คือคันยิงมันไม่มีคันในนี้อ่ะเดี๋ยวผมขออธิบายนิดหน่อยเร็วๆเลยนะ คือตอนนี้แผนการทำช่องผมจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือ จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆเพิ่มเข้ามา จะกลับมารีวิว จะกลับมาให้ข้อมูลอะไรอย่างนี้ ซึ่งจะเป็นอะไรไม่กัดแต่ทีนี้วันนี้คลิปผมไม่มีลง แล้วเราก็ขอแวะแบบเร็วๆเช่นกัน คือแผนที่ผมวางไว้เนี่ยผมจะเล่น map นี้เนาะตามที่วันจันทร์ที่ผมบอกไว้นะครับ แต่ทีนี้ map เขาเนี่ยอ่าต้องเข้าใจก่อนว่า มันเป็น map แนวใหม่เนาะซึ่งเขาเป็นคนทำแรกๆเพราะนั้นปักพันจีก็คือ Anime Chef ครับผม ซึ่งตัวของ Anime Chef เนี่ยนะครับก็ยังไม่เปิดนะ คือผมวางแผนไว้ว่าวันพุธเนี่ยเราจะได้ลงคลิป Anime Chef กันเนาะแต่ว่าไม่ได้ลงนะครับ ทีนี้ก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมาน่าเห็นจากปกแล้วนะครับ ก็ในส่วนของ Five Nights ที ดี ครับผม เป็นแบบที่ผมเคยเล่นนะครับ ซึ่งคลิปนี้อาจจะคนดูนะช่างมันหาคลิปลงให้ได้ในวันนี้ก่อนนะ เออ นะครับ ก็ในส่วนของ Five Nights ที ดี นะครับ คือแบบเป็น Five Nights นั่นแหละนะครับ คือถ้าใครรู้จัก Five Nights at Freddy เนาะนะครับ ซึ่งเขาได้เอาเอกลักษณ์ของ FNAF มาเป็น ที ดี นั่นเองครับ ซึ่งตัวของ map เนี้ยเคยโด่งดังมากๆในยุคของอ่ายุคของ Toilet Tower Defense เนาะ ก็คือตอนนั้นเนี่ยแซง Toilet ได้เลยปะวะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูสักหน่อยว่าตัวส่วนของ map เนี่ยที่เป็น map เก่าเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็เอาง่ายนะครับเขาเนี่ยได้มีแผนจะทำ Five Nights สองนั่นเอง Five Nights ที ดี สอง นะครับนะ ก็อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวของ Sneak ก่อนนะครับตัวของ Sneak อันนี้ไม่เกี่ยวนะเอออ่ะนี่ครับเป็นอันใหม่เลยนะ แล้วก็มีเรื่องของตัวอย่างนู่นนี่นั่นด้วยเดี๋ยวผมให้ดูสักหน่อยเนี่ยครับก็เป็นอย่างนี้เลยนะ อ่านี่นะครับ ก็เป็นแมปใหม่นะครับที่จะเปิด ซึ่งจะเปิดในวันไหนนะครับ ผมเห็นก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเปิดในวันที่สี่นะครับ อ่ะนี่ครับ ก็เป็นรูปของโมเดลตัวละครทั้งหลายเลยนะ ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่ผมรอเล่นอยู่นะครับ นะ เพราะว่าผมเคยเล่นแบบนี้มา คลิปนี้หรือเปล่าเอ่ยที่บอกว่าจะเปิดในวันที่สอง เอ้ยในคลิปนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้เราดู ใครที่เคยเล่นอันนี้ก็มาเล่นได้ อันนี้จะเป็นตัวจาก อ่า เกมที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ก็จะมีมิติมาอย่างนี้เนาะ อ่า แล้วก็เป็นทอยชิก้าของเกมใหม่นะครับ นี่คือตัวของโมเดล Five Nights ที ดี สอง นะ ก็คือหลุดมานะครับ Five Nights Tower Defense สอง สี่ วันที่สี่ตุลานะครับ น่าจะสี่ตุลานะครับผมนะ ซึ่ง ก็ รอเล่นกันนะ คนไทยเราก็น่าจะไม่รู้เหมือนกัน ใครที่ติดตาม map นี้เคยเล่น map นี้และอยากกลับมาเล่นก็สามารถมาเล่นได้นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน map ของภาคที่หนึ่งกันดีกว่านะว่า map ของตัวภาคที่หนึ่งเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้คนเล่นเนี่ยเหลือที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแล้วนะก็จุกนี้มันอนิเมะวันการ์ดเนาะ นะครับอนิเมะวันการ์ดของที่หนึ่งแล้วก็ที่สองเป็นคูไซเดอร์ป่ะ นะครับผม นี่นะครับตัวสองของฟานาฟนะครับนี่เลย ถ้าใครได้เห็นแล้วเนี่ยเขาจะเขียนคำนี้ไว้นานแล้วนะฟานาที่สองนะครับรอนั่นเองนะครูดาวนะ ก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวส่วนของ map เนี่ยก็ ผมคิดว่าน่าจะคงเอกลักษณ์ไว้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า อ่ะนี่ตอนนี้มีโชคหรือเปล่า อันนี้คือมันโหลดอยู่มันอาจจะไม่ใช่อ่ะไม่ใช่นะครับ ก็ตัวเกมตอนนี้นะครับ จะมีตัวส่วนของตัวนี้มานะครับ สิบ day สิบ ชั่วโมงเออหรือจะเปิดใน สิบ day ผมไม่แน่ใจ ถ้าเปิดใน สิบ day เนี่ยมันจะเปิดวันที่ อ่าสิบ สิบกว่าๆนะครับ ประมาณ สิบสอง สิบเอ็ด ประมาณเนี้ยนะครับผม ก็หรือไม่อาจจะเปิดวันที่สี่จริงๆก็ได้แต่ถ้าสี่มันก็จะเป็นประมาณ ไม่รู้ประเทศเขาช้ากว่าเราหรือเร็วกว่าเรานะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็จะมีตัวส่วนตัวนี้มาเนาะ นะครับ ให้เราเนี่ยมี quest ตัวส่วนของตรงนี้นะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน เราก็รับมาได้นะครับ กดรับได้เนาะเออ นะครับ ซึ่งเราก็จะมีตัวสอง unit นี่ครับ unit ตรงนี้นะ ก็คือเราอ่ะสามารถย่อย unit จาก map เนี้ยไปนะครับ เพื่อที่เราจะได้ นี่นะ ของวันผมไม่แน่ใจว่ามันจะโอนเข้าไปใน map นู้นหรือเปล่า เนี่ยมีส่วนของ ตรงนี้ซึ่งผมเคยย่อยตัวไปแล้ว อ่ะสมมติเราย่อยตัวของ Apex แล้วกันเนาะ เราย่อยตัวนี้ไปเนี่ยอ่ะ เราก็จะได้มาหก point นะครับผม ถ้ายิ่งเรามีตัวละครเยอะเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะย่อยได้เยอะนั่นเองนะครับ ซึ่งย่อยไปเนี่ยเราก็ point ไปแลกได้เนาะ นะครับ แต่ผมคงไม่ได้ย่อยนะ นะครับ อ่ะเปิดแวะเปิดของซะหน่อยเปิดทำขับ นะเออ นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวของ map เก่าเนี่ยก็คือตอนนี้คนมันเขาไม่เล่นแล้วนะครับ ก็เลยว่าจะทำ Five Nights ที ดี สอง ขึ้นมานั่นเองนะครับผม นะอ่ะเราไปดูตัวส่วนของ Discord กันดีกว่านะครับผมตัวส่วนของ Discord นะครับ ก็ห้อง Sneak Peek เราดูไปแล้วเนาะ เขาก็จะมีตัวส่วนของ Pro ด้วยนะครับ นี่เขาก็จะมีให้โฟดนะครับนะว่าอ่ะ Five Nights ที ดี สองบาบาเนาะ นะครับ เราไปดูส่วน announcement ดีกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นตัวส่วนของ นี่เลยนะครับ น่าอ่านี่น่าจะเปิดวันนี้แหละนะครับ ของไทยเรานะครับ อาทิตย์ตุลาสิบสองตีหนึ่งถึงตีสองนั่นเองนะครับ Five Nights ที่สองก็จะมานั่นเองนะแต่ทีนี้ลิ้นไอ้นี่นิดนึงนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ ก็ ใกล้เปิดแล้วอีกสิบกว่าวันนะครับ อ่ะ นี่นี่นี่ตรงนี้ นะครับผม ตอนแรกนะเปิดวันที่สี่ แต่ว่าย้ายไปเปิดวันที่สิบสองนะ น่าจะแก้อะไรกันนะครับ นะ ตัวส่วนของแบบ Five Nights ที ดี นั่นเอง อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไร no เขียน Five Nights ที ดี สอง cooldown update today นะครับ อ๋อ อันนี้อัปเดตเก่านะ อันนี้ไม่มีอะไรเนาะ นะครับ เป็นอัปเดตนี้นั่นแหละนะครับ ก็ได้ประกาศออกมาว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ ก็มานี้นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปผมไม่แน่ใจอัดมากี่นาทีนะ <laughs> นะครับ อัดมาหกนาทีคลิปไม่ยาวมากเนาะนะครับ ก็นั่นแหละ ตอนนี้เราจะเปลี่ยนแผนการทำช่องอนิเมะมันกาจะเยอะขึ้นมากเลยนะครับ เตรียมตัวกันในอัปเดต เก้าจุดศูนย์ แล้วก็ตัวสอง Five Nights ที ดี นะครับ Five Nights ที ดี สอง ผมเล่นแน่นอน ไม่รู้ยอดวิวจะดีหรือไม่ดีคลิปนี้ก็นะเป็นตัวตัดสินด้วยใครรอเล่นอยู่ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับสำหรับแมปนี้นะ แล้วก็ตัวส่วนของ Anime Chef ก็ยังไม่เปิดนะครับ ก็ติดตามกันดูไปนะ ใครที่ติดตามแบบนี้ไว้ก็ นั่นแหละนะครับเขียวมานี้ครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นเท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ